มาครับเพื่อนๆเดี๋ยวคลิปนี้นะครับจะ นำทุกท่านนะครับมาชมนี่ฮะเจ้าตู้ เจ้า กล่องนะครับกล่องฟักไข่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นลังกระดาษนะครับลังกระดาษ อันนี้ก็ทำไว้ตั้งนานแล้วนะครับทำไว้ตั้งนานตอนนี้ไฟมันติดแล้วนะครับ เมื่ออุณหภูมิมันต่ำไปนะครับ ไฟมันก็จะติดแล้วก็เดี๋ยวมันก็จะดับนะครับ ซึ่งมันจะมีเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับ จะมีตัวนี้ที่เป็นตัวตัดกระแสไฟนะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้นะครับ ตัวนี้ที่เป็นตัว เซ็นเซอร์สำหรับ วัดอุณหภูมิภายในนะครับ แล้วก็จะมีอันนี้ครับอันนี้คือพัดลมนะครับ จะมีพัดลม ตัวเล็กๆนะครับแต่พัดลมนี้ไม่ได้ใช้นะตอนนี้ไฟมันติดนะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าข้างในนั้นมีอะไร อันนี้จะมีช่องนะครับมีช่องส่องไฟ ช่องสำหรับดูไข่ข้างในนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่ามีไข่อยู่ข้างในนะครับ แล้วก็มีลูก มีไข่ที่ฟักออกมาแล้วนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ มีลูกกระเจี๊ยบลูกกระเจี๊ยบลูกไก่นะครับ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับ ก็ง่ายๆแบบนี้นะครับเปิดฝาออกมา จะมีไฟอย่างนี้นะ นี่ มีลูกเจี๊ยบ มีลูกเจี๊ยบอยู่5ตัวนะครับ มีลูกเจี๊ยบอยู่5ตัว แล้วก็ยังมีไข่อีก ยังเหลือไข่อีก8ฟองนะครับ ซึ่งอันนี้ ลูกไก่นี้ลูกเจี๊ยบนี้ครับก็คือเป็นการฟักออกมาจาก ตัวนี้เองนะครับในรังนี้แหละครับ ลูกเจี๊ยบติดลูกเจี๊ยบฟักออกมาแล้วนะครับ แล้วก็ปิดไว้เหมือนเดิมนะครับ นี่ครับก็เป็นกล่องแบบบ้านๆนะครับเป็นกล่องแบบบ้านๆซึ่งสามารถทำเองได้นะครับและอันนี้ก็คือเป็นการ ซื้อมาทำเองนะครับมาทำเอง แล้วก็ต่อไฟที่บ้านเข้าไป แล้วก็ใช้ไอ้พวกนี้ฮะใช้ ผูกเอานะครับใช้ผูกเอาใช้แป๊บไทยก็ได้ หรืออันนี้ผมใช้เป็นไอ้อันนี้นะครับเป็น กาวแท่งนะครับเป็นกาวแท่งมา จับไว้เฉยๆนะครับ เดี๋ยวไฟมันจะถูกตัดนะครับกระแสไฟมันจะถูกตัด เมื่อ ภายในรังนะครับภายในกล่องเนี่ย มันร้อนนะครับมันร้อนหรือว่ามันอุ่น เมื่อถึงอุณหภูมิของมันนะครับไฟจะถูกตัดกระแสไฟมันจะถูกตัดนะครับ อันนี้ครับ นี่คือตัวเซ็นเซอร์นะครับตัวเซ็นเซอร์ของ อุณหภูมิภายในนะครับ จะมีอยู่สองตัวนะครับ ทางนี้อีกตัวหนึ่ง นี่ครับ อันนี้ตัวหนึ่ง แล้วก็จะมีตัวนี้เหมือนกันนะครับ เป็นเซ็นเซอร์เหมือนกัน เซ็นเซอร์ อุณหภูมิเหมือนกันนะครับงงไปหมดแล้วทำไมมันมีเยอะแยะอย่างนี้ นี่ให้ดูลูกเจี๊ยบนะครับลูกเจี๊ยบลูกไก่ที่เพิ่งฟักออกมานะครับตัวจะเปียกๆหน่อยนะครับตัวจะเปียกๆขนจะเปียกๆนะครับมันยังไม่แห้งนะครับ ถ้ามัน ได้ 3-4 วันแล้วเนี่ยเดี๋ยวขนมันจะแห้งนะครับแล้วก็มันจะแข็งแรงขึ้นเยอะนะครับ อันนี้ลูกไก่เงินล้านนะครับ ไก่ชนเงินล้านแล้วก็จะมีไก่ อะไรนะไก่ญี่ปุ่นตัวหนึ่งนะฮะไก่ญี่ปุ่นที่ตัวใหญ่ๆนะครับ โอเค ก็เป็นลังธรรมดาธรรมดานะครับเป็นลังกระดาษแข็งนะครับ แล้วก็เอามา ตัดแต่งแล้วก็อันนี้ก็มาติดเป็นไอตัว อะไรนะตัว แผ่นสายนะครับแผ่นสายตัดแผ่นสายแล้วก็ปิดด้วย เทปสายนะครับเอาไว้สำหรับส่อง เอาไว้สำหรับส่องมองนะครับ เอาไว้สำหรับส่องแล้วก็มองภายในนะถ้าเกิดว่าเราไม่ อยากเปิด ลังมันนะครับ นี่จะเห็นว่าลูกเจี๊ยบอยู่ข้างในนะลูกเจี๊ยบ ก็จะงงแงงงแงโยเยโยเยอยู่ข้างในนะครับ รับอุณหภูมิภายใน รับแสงไออุ่น โอเคนะครับก็จังหวะ เมื่อกี้นะครับไปเปิดปิดเปิดปิด ไอ้เจ้า ตู้ฟักนี่นะครับตู้ฟักหรือว่ากล่องลังฟักเนี่ย มันเลยทำให้ อุณหภูมิมันยังไม่ได้นะไฟมันก็เลยยังไม่ตัดกระแสไฟสักทีนะครับ ก็ฟักแบบนี้ครับฟักง่ายๆนะครับต่อไฟ ในบ้านแล้วก็ ตั้งไว้ในบ้านแบบนี้นะครับแล้ว ก็มาจับมาพลิกไข่เล่นๆนะครับแล้วก็มาส่องไข่เล่นด้วยนะครับ จับไข่มาพลิกบ้างเอาไฟฉายเอาไฟโทรศัพท์มาส่อง ไข่ว่าไข่นั้นมีเชื้อไหมไข่นั้นยังดีอยู่หรือเปล่าประมาณนี้นะ ก็ ตั้งไว้ในบ้านแบบนี้แหละครับไม่ต้องมีเป็นโรงฟัก อะไรให้มันหรูหราแล้วครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็พามาชม ลัง ฟักไข่ หรือว่าตู้ฟักไข่แบบ บ้านๆแบบ กันเองกันเองนะครับแบบราคาถูกๆนะครับ 400-500 แค่นั้นนะครับถ้าไปซื้อข้างนอกนะครับไปซื้อที่เขาทำมานี่ 1,500 นะครับไม่ต่ำกว่า 1,500 บาทนะครับ โอเคตอนนี้ไฟก็ดับไปแล้วนะครับ ไฟก็ถูกตัดกระแสไฟไปแล้ว นี่ลูกเจี๊ยบเราก็ยังอยู่ข้างในนี้นะครับ จะมีไออุ่นๆอยู่นะครับข้างในนี้เปิดออกมาเนี่ยมันจะมีไออุ่นๆแล้วก็ ถ้าเราเอามือไปจับ ไข่ข้างในเนี่ยไข่มันจะอุ่นๆนะครับ หรือว่าภายในรังเนี่ยมันจะอุ่นๆนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็เป็นคลิป สั้นๆนะครับมารีวิว เจ้ารังฟักไข่นะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้นะครับเคยทำตัวรีวิวเจ้าเซ็นเซอร์นี้ไปนะครับตอนนี้มันก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ ตอนนี้ตรงนี้คืออุณหภูมิ 41 องศาโอ้โหร้อนอยู่นะครับ ส่วนนี้เจ้าเซ็นเซอร์นี่เหมือนกันนะครับ เซ็นเซอร์นี้ก็ เหมือนกัน มันจะมีไฟแบบ ไฟที่เราตั้งไว้นะครับแล้วก็จะมีไฟแบบ อุณหภูมิภายในของมันนะครับ ซึ่งถ้าเมื่อไหร่มันถึง ช่วงที่เราตั้งไว้เนี่ยมันจะ ตัดกระแสไฟนะครับ แล้วมันก็จะควบคุมจนถึงข้างในถ้าเมื่อไหร่มันเย็นลงเนี่ย มันก็จะไฟมันก็จะติดขึ้นมาอีกนะครับเป็นตัวตัด แล้วก็ตัว เปิดปิดไฟนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็นำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับผม